โอเคนะครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราก็มาเจอกันในเกม จี ที เอ SAN ออนไลน์นะครับและผมก็โทมัสคนดีคนเดิมก็มาอยู่กันที่เซิร์ฟ Legend of Roleplay นะครับทุกคนอ่ะก็วันนี้นะครับเราจะมาแจก อี เอ็น บี กันนะครับหรือภาพสวยกันนั่นเองนะครับก็ดูนะครับโคตรสวยดูดิเชี่ยมันแบบ แบบยาเยอะโคตรสวยจริงอะคนก็อันนี้นะครับผมก็ <coughs> จะมาแจกนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากได้นะครับลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยเอานะครับลิงก์ใต้คำอธิบายคลิปเลยนะครับเสียงก็อาจจะดูง่วงนิดนึงนะครับเพราะยังไม่ได้นอนเลยนะครับตอนนี้ก็อัดมาตอนช่วงเอ่อหกโมงเช้านะครับดูนะครับเออ อันนี้ผมปรับแค่ภาพแบบเนี่ยแค่สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับพี่สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์นะอ่ะดูนะครับก็ปรับภาพร้อยเลยนะครับ นี่เหี้ยโคตรสวยอ่ะไอสัตว์ จริงครับโคตรลื่นอ่ะดูนะไอ้เหี้ยมันลื่นจริง ของแท้อ่ะทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูแม็กเลยนะปรับให้ปรับให้ดูแม็กเลยนะโอ้โหเหี้ย โคตรแหลกอะทุกคนแหลกเลยแหลกเลยแหลกเลยแหลกจริง อันนี้ไม่โกหกเลยนะครับโคตรแหลกเลยนะครับ เออ ไอ้ แหลกคืนแล้วก็สำหรับใครที่ อยากได้นะครับก็กด ติดตามได้เลยนะครับติดตามแล้วก็ขอมาได้เลยอยากแจกอะไรอีกนะครับ นะฮะวันนี้ผมก็ขออนุญาตไปก่อนละกันนะจุ๊บๆก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะกดตามให้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ อ่ะบ๊ายบายครับทุกคนนะบ๊ายบาย